ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ <laughs> จะบอกว่าอยู่ภูกระดึงไม่ใช่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ถนนลอยฟ้านะครับ ถนนลอยฟ้าอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ อยู่รอยต่อระหว่าง อำเภอหล่มเก่ากับ อำเภอภูหลวง จังหวัดเลยนะครับ นี่โอ้วันนี้ลมแรงมากเลย โอ้ นี่ แรงไม่แรงครับดูต้นไม้เอานะครับ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวจะแพลนไปรอบๆนะครับ นี่ วันนี้ แดดก็จะร้อนๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีลม แรงนะครับ นี่ครับเรามากัน สี่คนสี่คันนี้นะครับหนึ่งสองสามแล้วก็ คันที่ สีขาวอยู่ที่อยู่ตรงกลางนะครับ นี่นะครับเรามากันนี่เพื่อนที่สี่สามคน นี่ครับวันนี้ เรามากินบรรยากาศที่ ถนนลอยฟ้าฟ้าฟ้าเอ่อ นานๆทีนะครับจะได้มาเที่ยวนะครับจะได้มา จะได้มาปลดปล่อยนะครับ